สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาถอนถั่วดินนะคะ รู้จักไหมคะ ถั่วลิสงนั่นเองค่ะ นี่นะ
นี่นะคะ มันก็เป็นแบบนี้วะ หน่วยใหญ่อยู่เด้
เนาะแต่ว่าไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะคะ
เออ ไม่ดก แล้วอันนี้ถอนแล้วก็ปลูกไว้แบบไหนอะ
เนาะ ไม่ปลูกค่ะ เอาให้ตายไปเลยค่ะ
บอกเขาให้แบบนี้เหรอ
ก็นี่ไง นี่ไง ก็ถอนแล้วก็ถอนเลย
อ๋อแล้วแล้วแล้วไอ้เม็ดมันจะขึ้นเหมือนปะวะ
ไม่ทราบค่ะ
อุ้ยถอนง่ายตัวล่ะ
ก็ถอนง่ายเนี่ยเห็นไหมเธอ
เออ มันก็ถอนง่ายอยู่นะ
แล้วเราก็จะเอาไปล้างนะคะ ถอน นี่ค่ะ ยาวไปจนถึงนู่นเลยนะคะ ทุกคน ปลูกในป่ายุคานะคะ ป่ายุคาของวายวายเองค่ะ
ไม่ตอนที่เอามาปลูกก็เอาเม็ดแบบนี้เหรอมาปลูก
มันเป็นเม็ดที่อยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อ
ใช่
หุยคือเป็นหากออกแล้วนี่
คุณแม่เอามาปลูกไว้นะคะ
มันแก่
มันแก่จัดแล้วนะคะ ทุกคนดูดิ คุณแม่ค่ะมาปลูกไว้ในป่ายุคานะ
กินได้คือเก่า อ๋อ ถึงเวลาเขาต้องกินมันอยู่แล้วนี่เห็นบ่
ใช่
ถึงเวลาเขาต้องมาถอนมันไปกินไง จะปล่อยไว้ไม่ได้นะ โอ๊ย โอ๊ย ถึงเวลา ถึงเวลาถึงขวบมันเราต้องกินนะทุกคน อ๋อ มันเป็นแปลงแค่ตรงนี้เหรอ แค่แปลงตรงนี้เหรอ
น่าจะแถวเนี้ย ยาวไปนู่นน่ะ
หรอ
ใช่
ดีแล้วล่ะ จะได้บอกคนมารักถูก
<laughs>
ใครนะคะ ทุกคนที่มาติดตามน้องวายนะ อยากจะเข้ามารักได้เลยนะคะ อุ้ยบุงดีมันเป็นยอดแล้ว มันถึงเวลามันแล้วเนี่ยเห็นบ่
ใช่ไง
มันแก่
มันครบขวบมันเหรอ เขาเรียกว่าอะไร
เออ นั่นแหละ ภาษาอีสานเขาเรียกขวบมัน มันก็ก็จะเน่าอะเนาะ มาใส่หน้ากูหลาย
ไม่ได้เข้าหน้าหรอกค่ะ ฉันรู้อยู่
ถ่ายหน้ากูไม่ได้หน้ากูยิ่งปวกอยู่ <laughs> เนี่ยนะ เราก็มาคัดเอาแบบนี้นะทุกคน
เราก็เลือกเอาละค่ะ
อืม เหมือนผู้ชายนั่นแหละ เวลาเลือกถั่วก็เหมือนผู้ชายนั่นแหละ ต้องเลือกหัวดีๆไว้นะคะ มาค่ะ หยับเข้ามา หยับไปเรื่อยนะคะ เราจะถอนเป็นไร่ๆนะคะ ดีนะต้นมัน มัน มันไม่คันเนาะ เออเนี่ย ดีมันไม่คันนะคะ ก็เดี๋ยววันไหนก็อาทิตย์หน้าไง เธอก็มาทำถ่ายคลิปต้มกินอยู่นาเธอไง ได้อยู่ ดูดี มาบัง ทุกคนมันมาบังคับเราให้มาเก็บให้มันนะเนี่ย เชื่อไหม
แสดงว่าเธอไม่เอาใช่ไหมเนี่ย
บ้าเหรอ โอ๊ย
ฉันอุตส่าห์ถอนตี
ฉันอุตส่าห์ถอนนะ ฉันจะเอาหมดไร่นี่แหละ ฉันจะให้มันไปต้ม ที่รัก นี่คือฉันถอนเอาหมดเลยนะ ที่เหลือให้มันประมาณสองอันสามอันก็พอ อุ๊ย มันบ่ขึ้นได้ไป
ก็ช่าง
<laughs>
<laughs>
เสียดาย
แล้วจะให้ทำยังไงล่ะ แสดงว่าอัน
เอา
แสดงว่าอันมันเยอะหรือเปล่า มันดกหรือเปล่า มันก็เลยถอนยาก เนาะ
โอ๊ยเป็นอย่างไรคือจังบ่ขืน
<laughs> โอ้ยก็ลูกมันเยอะอะ เนี่ย
เยอะอยู่ใส่ดอก
เยอะอยู่
เยอะอยู่แปลว่า
<laughs> เยอะอยู่ก็แปลว่าเยอะนั่นแหละ
โอ๊ยยังไม่พอยาไส้เลยค่ะทุกคน กว่าจะหมดก็คือต้องเยอะอยู่นะ
หมดแปลงอ่ะ จะต้องเกือบหมดแปลงหรือเปล่า
กว่าจะได้แบบนั่นน่ะเนาะก็เยอะอยู่เด้
ต้มใส่เกลือใช่ไหม
ไม่ใส่เกลือมันจะใส่อะไรล่ะคะหนู หนูก็ถามโง่ๆนี่คืออะไรอ่ะ มาเราจะมาหลกนี้นะคะ เราจะมาหลก อ้อย ตายแล้วทุกคน ฉันว่าหลกแล้วมาวางไว้ดีกว่า
แล้วค่อยดึงอ่ะเนาะ
เออ
ใช่ใช่
มันจะได้ไม่เสียเวลา อุ้ยหลกพะนะ จังไหนจังว่าหลก
ถอนนั่นเองนะจ๊ะ
ถอนกับบอถอนหลกพะนะ เราก็หลกก่อนนะทุกคน มันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะนี่ หลกนะคะ แต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ตอนเราถอนเนี่ยมันขึ้นมาหมดใช่ไหมวะ
ถ้าไม่หมดก็เกือบหมดอ่ะ โอ้ยร่องนี้ก็มีนะเธอร่องนี้ตรงนี้
บอไหม ตรงไหนที่ว่ามีหากอะมันจะออกหน่วยหมดเลยเด้
เดี๋ยวค่อยไปเด็ดช่วยกันเนาะ บรรยากาศในป่ายูคาค่ะก็จะอบอ้าวนิดนึงนะคะไม่มีลมเข้ามา เราถอนถอนถอนกองไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาเด็ดกันค่ะ
มันก็บ่ค่อยหลายว่ะ
ไม่ค่อยดกเนาะ
มันก็แล้วแต่ต้น
ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนแล้วเราก็จะเด็ดนะคะ
ขั้นเหรอไป
ไม่ต้องเห็นหน้าหรอกนะคะ วันนี้ไม่สวยเท่าไหร่นะ
สวยอยู่
สวยอยู่
ก็สวยอยู่อะค่ะ
สวยอยู่แปลว่าอะไรล่ะ ฝนก็ตกทั้งวันเลยค่ะวันนี้
ถูกทั้งวันอะไรมันหยุดแล้วนี่
ก็นั่นแหละ ก็เพิ่งหยุดนี่ไง ถ้าไม่หยุดก็คงไม่ได้ออกมากันหรอกนะคะทุกคน เพราะวายวายก็ไปฉีดวัคซีนมา ก็ปวดแขนนะคะ เป็นไข้ปวดแขนค่ะ
ตอแหลด้วยไง เพิ่มเติมเข้าไปอีกมันก็เลยแบบ เป็นโรคตอแหลเพิ่มเข้าไปอีกมันก็เลย
ก็เลยอะไร ก็เลยหนักเหรอ
มัน มันก็เลยแบบหนักอาการสาหัสอ่ะ เข้าใจไหมคะ
ถอนไปค่ะ อย่าพูดมาก
อุ๊ยอันนี้ไม่มีไม่มีหัวเลยไม่น่าถอนเลย
อุ้ยดูดิ มันออกเธอ ดูดิ ถั่วงอก
เอาปลูกไว้เลย
ถั่วงอก
เขาต้องเอาพันธุ์เฮ็ดแบบใดวะจะไปปลูกไว้อยู่บ้านจักกองสิได้บ่
เธอต้องเอามันเนี่ย เธอที่เธอเด็ดๆไปเนี่ยใช่ไหม เธอเอาไปตากแดด
อ๋อ
อืม
จะเอาไปเฮ็ดไว้จักเหงาสองสามเหงา
พอเธอตากแดดแล้วเธอก็เอาเมล็ดข้างในมัน เออก่อนที่จะเอาไปปลูกอะ
อ๋อ
เอาเมล็ดข้างในมันไปปลูกนะ
จั่งซั้นซั้นบ่บ่รู้เดะ
ไม่ใช่ปลูกทั้งลูกแบบนี้นะคะ ต้องเอาเมล็ดข้างในมันค่ะ ทุกคน
อืม
เมล็ดที่เราจะกินเข้าปากน่ะ นั่นแหละ คือเราเอามาปลูก มาค่ะทุกคน มา มาอันเด็ดช่วยกันนะคะ
มาให้กำลังใจ
มาเด็ดนี่แหละ
ว่าถ้ามาเด็กคงจะไม่ได้หรอก เห็นทีจะไม่ได้นะคะ เพราะอยู่คนละที่ มันเป็นอันนั่นหมดแล้วว่ายแม่มันคือบ่น่าจะมาถอนเนาะ
ก็มันครบขวบที่จะต้องเอาไปกินแล้วไง มัน มันแก่แล้วอะ
เออ มันแก่แล้ว จนว่าเบิ่งดิมันออกยวงแล้วเห็นบ่นี่เบิ่งดิ เนี่ย
อืม เป็นถั่วงอกแล้วนั่นน่ะ
โอ้ยเสียดายอ่ะอุ๊ยเบิ่งดิ
ชิมดูดิ
อยากกินอยู่ แล้วปลูกไว้โดนจักเดือนถึงจะได้กินวะ
อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ
ประมาณ
ต้อง search Google แล้วล่ะค่ะ
แสดงว่าก็น่าจะหลายเดือนอยู่ดอกมันถึงจะเป็นหน่วยอ่ะ
เดือนเดียวได้ไหม
บ้า ไม่ได้หรอกโดนดู
ทำไมต้องด่าด้วยล่ะ <chuckles>
ก็มันเป็นไปไม่ได้ไงก็เลยด่า ว่า เดือนเดียวเขาก็คงรวยแล้ว
คลิปนี้ก็จะดูกันยาวๆเลยนะจ๊ะทุกคน เพราะช่องวายวายไม่ค่อยมีคลิปยาวเท่าไหร่นะ อุ้ยเธอดูดิ ลูกมันน่ะ
เออเดี๋ยวเราจะคัดเอา
ทุกคนดูสิคะ
เดี๋ยวเราจะคัดเอาแต่หัวใหญ่ๆเอาเจ้าของบ้านกินแค่หัวเล็กๆนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเจ้าของบ้านไม่ได้ถอน
อยู่กลางแดดนะจ๊ะทุกคน
ตอแหล
ฉันไข้ขึ้นอีกหรือเปล่าเนี่ย
เออขึ้นก็ให้มันตายโลด เอาให้เบิร์ดเนี่ยล่ะ
ก็คิดว่าเอาหมดที่สุดแล้วค่ะเธอ
เอาไปใส่อันนั้นน้ำเอาไปใส่ เอาไปใส่อหย่างอ่ะที่เขาเฮ็ดพญาศาสตร์ไหมพรุ่งนี้ยายเขาสากค่ะหน
รู้จักไหมเขาเรียกว่าอะไรศาสตร์ศาสตร์ลาวเนาะใช่ไหม
ู
ภาษาลาวเรียกว่าศาสตร์ลาวนะคะยายเข้าศาสตร์รู้จักไหมคะกายศาสตร์นั่นเองค่ะ
ยาเข้าสาก ศาสตร์ลาวศาสตร์จีนศาสตร์ไทย มีหมดทุกศาสตร์
ศาสตร์ที่ดีคือ ไสยศาสตร์นั่นเองค่ะ <chuckles> อยากจะทำใส่คนอยู่นะคะ
หาคนทำก่อนสิ
อยากทำใส่ผู้ชายค่ะ
มึงว่าเต็มบ่บ่เต็มดอก
จะเอาให้เต็มเลยบ่
เออเอาให้เต็มดิ
จะกินยังไงหมด
โอ้ยแค่นี้เองกระจอก แต่อยากกินมากแล้วตอนนี้ไปต้มกินเลยเด้อ
ฉันกินไม่เป็น
มึงแบ่งให้กูแล้วมันบ่บัดนี้กะจะกูก็จะนำไปกินอยู่บ้านมาอีกเด้
บ้า แม่กูต้ม หน้าไหม้แน่ๆเลยค่ะ
เออให้มันไหม้ไปเลย พี่ มันอยู่น้ำหงะยังมันมันอยู่น้ำต้นมันก็มีได้ว่ายหน่วยใหญ่ๆอ่ะมึงเก็บให้มันเหมือดเด้
หน้าฉันไหม้แน่ โอ้ยดูสิ มันงอกออกมา
นี่เอาหมดเลย แล้วเราก็ไปต้มแล้วก็ไปดึงออกเอาอีกทีนึงนะ ก่อนจะต้มเราต้องไปล้างแล้วก็ต้องไปดึงออกอยู่ดี
จ้า
อุ้ยแดดแรงมากเลยอะ ผิวฉันจะเสียไหมเนี่ย จังเลยจะไปปลุกกูกูกำลังสิหลับ
โอ้โห ดูสิคะ ดูดิ มึงดูอันเนี้ย เยอะมากเลยอะ หายใจไม่ออกแล้วค่ะ มันกลางแดดโพด แล้วเราก็จะเอาไปล้างนะคะ ตามทุ่งนานี่แหละเนาะ
เดี๋ยวจะแวะไปดูเห็ดด้วย เผื่อมันออก มันได้มาละ ถ้าเกิดมันตั้งโคโมเคเม่อยู่ทำยังไง ปงพอเงาะเพงแงะอยู่เฮ็ดจังไหน ดีนะต้นมันบ่คันเนาะ ดีอย่างหนึ่งคือว่าถ้าต้นมันบ่คันใครแน่ เห็นขี้ขี้เดือนตัววังหันงามงาม เอาไปซีดเบ็ด ปลานิ่นใหญ่กินเลยล่ะมึง ก็พูดถึงกิจกรรมตกปลาเนาะ อยากจะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูมากเลยเวลา ดึงปลาขึ้นมาเนี่ยมันม่วนเด้พี่น้อง มันแบบว่ามันดีอ่ะ มันสนุกอ่ะ อยากจะไปแบบว่า ถ่ายคลิปตอนดึงปลาขึ้นมาเนี่ยมันมันมันงามอีหลีมัน
เอาแค่ตอนดึงขึ้นมาใช่ไหม
เออ ถ่ายแค่ตอนดึงแบบว่าปลาจะกินแล้วก็ถ่ายอันไหน ดึงบางทีดึงขึ้นมาแต่มันไม่ได้ปลาเราก็ตัดออก แต่มันจะมีคลิปที่แบบว่าได้ปลาคิดว่ากินแน่ๆแล้วก็เอาไง แล้วก็ไปตัดมันต้องไปเป็นวันเด้มึงก็ต้องแบบต้องไปถ่ายทั้งวันอ่ะมันก็เอาร่มไปดิ ร่มใหญ่ๆแล้วมึงก็ไปนั่งดูกูตกแล้วก็ถ่ายของมึงไป พอกูจะดึงเนี้ยมันก็
ฉันเป็นคนที่แบบว่าอยู่เงียบๆไม่ได้อะ
มันจะอยู่ไม่ได้
เพราะว่าไปตกเบ็ดมันต้องมันต้องเงียบอะค่ะทุกคน
มันต้องใจเย็นอะ
แล้วดิฉันเป็นคนใจร้อนน่ะ ถ้าสมมุติว่าไปนั่งแล้วไม่กินอย่างเงี้ยอยากกลับบ้านเลยแหละ
บ้ามันจะกินตลอดเด้มันบ่แม่นวันต้องนั่งรอเด้มันก็จะกินอยู่ เพราะมันมันจะบ่กิน ถ้า มันบ่มันบ่กินมันเป็นไปบ่ได้หรอก เอาอีกไหม
พอแล้วแหละ
พอแล้วเหรอ
ร้อน
เอาอีกพวงหนึ่งดิ หาพวงใหญ่ๆก่อนนะทุกคนเอาอีกพวงหนึ่งใหญ่ๆค่ะ อุ้ย
ก็ได้เยอะอยู่นะคะทุกคน เห็นไหมคะ
พอละอะเมื่อยเมื่อยจริงๆ พวงสุดท้ายแล้วนะคะ มันก็เยอะอยู่นะเธอ ประมาณกี่ต้นได้เนี่ย
ไม่รู้อะ แต่เราถอนจากแค่ตรงนี้ไปถึงตรงนู้นเอง
ก็ได้เม็ดเยอะอยู่ดิ เม็ดก็ใหญ่อยู่ดิเนาะ เม็ดใหญ่นะเนี่ย แม่มึงถอนไปขายมือเดียวกับหมดแต่ตัวนี้ได้
ไม่ ไม่ได้ขาย เอาไว้กินค่ะ
มันก็จะแก่หมดแล้วดิ
ก็เนี่ย ก็เป็นสภาพอย่างเงี้ย ก็ออกอันเนี้ย
อืมเบิ่งดิมันเป็นอันนั้นหมดแล้วเนี่ย
อืม
แล้วเขาเอาไปปลูกแบบเป็นหัวแบบนั้นได้บ่
นี่ค่ะทุกคนที่เราถอนมานะคะ ได้เท่านี้ค่ะ เราจะพอแล้วนะคะ ก็เหลือเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเอาไว้วันหลังเราก็จะมาถอนกันอีกนะคะทุกคน
พอแล้วนะ กลับแล้ว เบิ่งนี่จ้ะ หลายเติบอยู่ เดี๋ยวจะไปล้างปะ ล้าง อันนี้เป็นล้างที่ตมออกเด้อ เนี่ยค่ะ
นี่ค่ะทุกคนเราก็จะล้างเอา ดินออกนะคะ กลับไปบ้านเราก็จะล้างที่บ้านอีกรอบนึงค่ะทุกคน